One more, yeah.
Every day I got some fly shit on, keeping all black outfit on. I already bagged most of the chicks that you out here trying to.
อ่าก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ผมผู้ชนะของ PHU PLAYS นะผมท่านผู้ชมอ่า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 ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าตัวละครผมเปลี่ยนไปนะผมแล้วก็มีผ้าคลุมแบบงงๆนะผมก็ตอนนี้นะผมอยู่ในเกม Minecraft เวอร์ชัน Bedrock Edition นะผมไม่ใช่เป็น Java Edition เหมือนครั้งก่อนนะฮะท่านผู้ชม วันนี้นะผมผมจะมาทำการสร้างหมู่บ้านคือผมเห็นมันน่าสนใจมากท่านผู้ชมก็คือมันเป็นบ้านจิ๋วท่านผู้ชมโคตรเจ๋งนะผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูชิ้นแรกเลยนะเดี๋ยวผมจะทำเป็นหมู่บ้านเล็กๆไว้แถวนี้ละกันนะเดี๋ยวก่อนขอดูแป๊บนึงผมก็ยังไม่ชินนะท่านผู้ชม ค่อนข้างจะงงเหมือนกัน <laughs> รู้สึกว่าภาพมันจะเนียนตาขึ้นหรือเปล่านะท่านผู้ชมหรือผมคิดเอง นี่ก็แล้วกัน เล่นไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะท่านผู้ชม เพราะเวอร์ชันนี้ผมไม่ค่อยชิน โอ้ตรงนี้แบบโอ้โหโล่งเลย เยี่ยมเลย แล้วผมจะเริ่มอันแรกนะผม อันแรกเป็นเอ่อ villager blacksmith นะผมท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะไล่มาทีละอันนะ ค่อยๆสร้างเป็นหมู่บ้านนะ อันนี้เป็น villager church ก็คือโบสถ์นั่นเอง เอ่อเดี๋ยวผมขอสร้างหมู่บ้าน เอ บี ซี ก่อนละกันนะ igloo igloo นะผม igloo มันเขียนมากัน คืออะไร map อันนี้คือ Desert Well น้ำพุกลางทะเลทราย เอ่อ Desert Temple เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ มีมีต้นไม้ด้วยนะท่านผู้ชม โคตรเจ๋ง เอ่อ นี่ต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ด้วย มี bigger นะผม เอ่อ เดี๋ยว villager มันต่างกันยังไงนะ เดี๋ยวผมขอกดกดดูก่อนนะท่านผู้ชม อันนี้คือ witch hut กระท่อมของ witch นั่นเอง มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมืดแล้ว นี่ท่านผู้ชมมันเปลี่ยนหน้าต่างใหม่หมดเลย ผมไม่ชินเท่าไหร่ แต่ก็คำสั่งคล้ายๆกันนะท่านผู้ชม อ่า ทิศตะวันออกอยู่ตรงนี้ นี่ท่านอ้าวอ้าวท่านผู้ชมเห็นไหม มันโคตรเล็กเลยนะ ผมซูมยังไง ผมจะซูมให้ท่านผู้ชมดู ผมซูมไม่ได้ท่านผู้ชม เห็นไหม ไม่ได้อะมันหมุนได้ทางเดียวท่านผู้ชม เออ หมุนได้ทางเดียว มันหมุนมาทางผมไม่ได้อะผมพยายามแบบหมุนหลายๆทางแล้วนะ ไม่เป็นไรนะผมสมมุติว่ามันหันมาทางนี้ก็ทางนี้ตามนั้น อันต่อไปนะผมเป็น Village Blacksmith มันจะชิดกันปะอ๋อ อ๋อ อ้าว หมู อ๋อ นี่ท่านผู้ชม พ่อแจ๋ว อันนี้เปลี่ยนทรงไม่ได้เหรอ อุ้ยบ้านหลังใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย สุดซอยได้ไหมอืม สุดซอยได้อยู่ อันนี้อะไรเอ่ย ทางเข้าอยู่ไหนอะทางเข้าอยู่ไหนอะอ๋อ ทางเข้าอยู่ฝั่งนี้ ผมไม่ต้องเอาไว้ฝั่งนี้ใช่ไหม เอาไปอย่างนี้ละกันนะผม นี่ นี่เข้าไป เฮาอันนี้ก็ village house village house อันเดียวกันปะวะ เหมือนกันแหละ อืม เนี่ย เห็นไหมท่านผู้ชม มันจะหันแบบไปทางโน้นเหมือนกันหมดเลยอะมันหมุนไม่ได้อะแล้วก็วางตรงนี้ แล้วนี่ก็เป็น village house เดี๋ยวผมอยากเห็นด้านในอะอีกชั้นได้ไหมดูด้านในท่านผู้ชมดูด้านในนะ โอ้ด้านในก็ได้อยู่ อืมเอาบ้านตรงนี้ปิดตรงนี้ นี่หลังคาชิดกัน อืมเป็นไง อ้าว อ่า โอเคอยู่ โอเคอันนี้เป็น Village House ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองปลูกต้นไม้ดูท่านผู้ชมอ่าเอาเป็นไอ้ตัวนี้อันนี้ผมยังไม่ลองใช้ อ๋อนี่ไงท่านผู้ชม เฮ้ยผมกำลังรู้นี่แหละ มันคลิกได้ไหม อุ้ย ท่านผู้ชม เฮ้ยแจ๋วอันนี้คือผมผมคลิกขวาเฉยๆนะ เอาเป็น ชิดกันตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ขุดตรงนี้เพิ่มโอเคนะผมเดี๋ยวเราแปะอันนี้ต่อ อืมผมจะผูกต้นไม้ขอดูต้นไม้ตรงนี้หน่อยผมอยากเห็นนะ เดี๋ยวนะต้นไม้ตรงนี้คลิกขวาได้ไหม ไม่ได้นี่มันบอกต้นใหญ่อ๋อ แจ๋ว นี่ต้นใหญ่ท่านผู้ชม นี่ เฮ้ยเจ๋งจริงจริงอืม นี่มุมหมู่บ้าน ด้านหลังก็เป็นต้นไม้หลายๆต้นไม้เล็กๆอะไรอ่ะ แทรกต้นไม้เล็กๆนี่หมู่บ้านนี้ต้องเขียวนะผมเน้นเขียวไว้ก่อน สายเขียวไม่ได้แล้ว อืมปื๊ดอ่าฮะ เฮ้ยผมว่าได้อยู่นะเอ่อ แต่ผมชอบบ้านหลังนี้มันเปิดประตูได้อ่ะ อีกทีได้ไหม แล้วก็ต้นไม้ใหญ่แปะไว้มุมนี่ ผมขอดูเห็ดแป๊บนึงนะ จุดเกิดของเห็ด อ๋อน่ารักอยู่นะ โอเคได้อยู่ได้อยู่แบบว่าไม่ได้อุ้ยหมู่บ้านเจ๋งมากท่านผู้ชมดูดิ ไม่บอกไม่รู้นะเนี่ย หมู่บ้านมันก็หันไปทางโน้นนะท่านผู้ชม หันไปทางโน้นเหมือนกันหมดเลยอะ เอ๊ะที่ขวาได้ไหม ไม่ได้เหมือนกันนะฮะไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวเอาเป็นนี่ Desert Well อันนี้ที่ขวาไม่ได้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไหนๆก็ทำละ ผมขอขุดด้านล่างหน่อย เอาเป็นทราย sand สิ นี่ ต้องอย่างนี้อืมได้อยู่มั้ง ได้อยู่แหละ Desert Temple ว่าแล้วมันหันมาทางนี้อีกแล้วแถวนี้ผมจะเปลี่ยนไปทะเลทรายละกันผมขอใส่บ้านไอ้ตัวสมิธสมิธตัวนี้อีกอีกหน่อยนึง อันนี้ผมจะใส่เป็นเอาต้นไม้เล็กออกก่อนเอาดินมา นี่ออกไป อ่าแล้วก็ใส่นี่ท่านผู้ชมโอ้ตรงนี้ใหญ่เลย นี่ อ่าตอนนี้เริ่มเข้าสู่ทะเลทรายนะครับนี่ทะเลทรายของจริง <laughs> ท่านผู้ชมทะเลทราย มีแค่นี้แหละ แล้วก็ ต้องหาหมู่บ้านทะเลทราย นี่ หมู่บ้านทะเลทราย อ่ะ อือหือทะเลทรายของจริง โอ้โหได้อยู่อ่าได้อยู่อีกแล้วอ่าเป็น pocket นะผม pocket เลยนะ pocket and portal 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 ผมขอล้อมตรงนี้หน่อยนี่ ชาวบ้านจะได้แบบ นี่ท่านผู้ชม สวย อืม ป่าเห็ด <laughs> ป่าเห็ด มีสี่ต้น เดี๋ยวมันไม่มีเพื่อนเอาเพิ่มอีกหน่อย อ๋อ อุ้ยเริ่มสวยแล้วนะท่านผู้ชมดูดิ นี่มันหมู่บ้านเล็กนี่นะหมู่บ้านน่ารักเดี๋ยวผมจะใส่เป็น นี่อีกรูนะผมอ่านว่าอีกรูนี่อันนี้เป็นอะไร jungle temple อันนี้คืออะไรเอ่ย map เฮ้ยอันนี้ยังไม่ได้ใส่เลยนี่ map คืออะไรอ่ะ คืออะไรจ๊ะ อ๋อนี่เราเรียกว่า map เหรอเนี่ยอ๋อเป็นโต๊ะแผนที่อย่างนี้เหรอ เนี่ยมีแค่เนี้ยหลังเดียวใช่ไหมที่เปิดเปิดเปิดอันนี้ได้อะ ใช่ท่านผู้ชม มีอยู่หลังเนี่ยมีเฉพาะหลังอย่างเงี้ยบ้านใหญ่อ่ะ อ่ามีที่ประชุมลับของหมู่บ้าน อ่า ทะเลทรายต้องมีที่ประชุมลับด้วยท้องฟ้าจะมืดแล้วนะผมอืมท้องฟ้าจะมืดแล้วอันนี้อีกรู อีกรูอีกรู นี่เอาไปสิ เฮ้ยอย่ามาเหยียบสิน้อง เด็กกระปัดอืมเออขอดูแป๊บนึงนะผู้ชม ทางเข้ามันอยู่ไหน อีกแล้วมันชี้ทางโน้นอีกแล้วอ่ะเป็นอะไรทางโน้นนะฮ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 ะอ่ะอีกรู ประมาณนี้ พวกอีกรู นี่แบ่งเป็นอยู่เป็นหย่อมๆค่อนข้างจะหนาวอะไรอย่างนี้นะแล้วก็นี่หมู่บ้านต้องมีพ่อมดหมู่บ้านผมว่าเอาสัก นี่คงไม่มีใครมาหรอกมั้ง เป็นหลังหมู่บ้านอะไรเงี้ยท่านผู้ชม นี่อยู่ท่ามกลาง อะไรอย่างเงี้ยเนียนปะ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดเข้าไปนี่เข้าไปผมอยากเห็นด้านในอ่ะเดี๋ยวนะ อุ้ยท่านผู้ชมมันมีของให้ด้วยแจ๋ว ผม <laughs> ขอดูบ้านสมิธหน่อยนะเอ่อนี่ นี่ blacksmith อืม นี่ท่านผู้ชม มีมีอุ้ยมีเหมือนกันนะเนี่ย เหลือกล่องเนาะขาดกล่อง เฮ้ยฝนตกเฉยเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้อง weather clear ได้ไหม W E A T H weather clear C C clear อ่าได้อยู่ อ่าเดี๋ยวผมขอลองสร้างขอลองวางเนี่ย อ่าอย่าอย่าอย่า มันหนาวเนาะแล้วผมจะเอา portal ใส่ แล้วมอบให้ให้พวกนายดูแล portal ได้ไหม อ่าเราเอาจะเอาอืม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  นี่ Jungle Temple Temple วัดท่านผู้ชมเห็นไหม แจ๋วมากวัดป่ามันต้องคู่กับหินอืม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 อยู่ไหนนะหินเนี่ย นี่ไง แล้วก็ผมจะเอาต้นไม้คลุกฝุ่นต้นไม้คลุกคลุกเข้าไปต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ ได้ไหมท่านผู้ชม เหมือนนครวัดอะ เออเอาดี แถวนี้อุดมสมบูรณ์ อืมปิดวิทย์ด้วยอะ ไหนๆก็ไหนๆตรงนี้เอาเป็นสายละกัน อ่ะ นี่หมู่บ้านขนาดย่อมๆนะท่านผู้ชมอันนี้เป็นอันนี้คืออะไรอะ Portal Pocket อันนี้ก็ End Portal เอ้า แตกต่างกันจังไหนอ่ะ ขอดูหน่อยสิโอ้ท่านผู้ชมดูอันบิ๊กบึ้ม นี่นี่หันมาทางนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะใส่เป็นเอ่อบล็อก อิกูรูอิกูรู นี่เราจะมอบให้นายหมู่บ้านนี้ดูแลเฮ้ยเฮ้ยกดมาสิ นี่ท่านผู้ชม นี่ทางผ่าน นี่ ขี้ขวาได้ปะ หุยได้ท่านผู้ชม อืมอืมอืม แจ๋วแล้วก็ผมจะใส่เป็นต้นไม้ใหญ่ๆ ปิดเอาไว้ อืมมันต้องแบบ มันต้องแบบดูซับซ้อนลึกลับ อืม เป็นไง โอ้โหโอ้ยได้ท่านผู้ชมได้นะ โอ้ เจ๋งมีบ้านค่อนข้างจะเยอะแล้วนะหมู่บ้านแต่เสียดายนะมันมันหมู่บ้านมันชี้ไปที่ทางเดียวนะผมท่านผู้ชมคือชี้ไปทางโน้นน่ะ นั่นแหละก็ให้ข้อเสียเดี๋ยวนะดูนะ เป็นไงท่านผู้ชมสวยไหม โอ้โหอย่างแจ๋วนะผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ add-on นะผมจะพูด mod ก็ไม่ได้นะผมมันเป็น add-on เนาะก็สำหรับ Minecraft Bedrock Edition นะก็เล่นบนคอมเหมือนเดิมไม่ใช่ในมือถือนะครับท่านผู้ชมโอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรียบร้อยนะผมไว้เจอกันในคลิปหน้าขอให้รับชมนะผมขอบคุณครับไปนะผมขอบคุณครับ ไปละเอ้ยลืมบอกใครที่อยากเล่นก็ใต้คลิปนะผมไปแล้วปิ้ว อ่ะปิดให้ดู